สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะ มื้อนี้ได้ตำบักถั่วเด้อค่ะพี่น้อง ได้ตำบักถั่ว ทอดแคบค่ะ แล้วก็บักถั่วพูค่ะ ผักนะคะ ถั่วพู แล้วก็มีหมกหน่อไม้ค่ะพี่น้อง หมกหน่อไม้นะคะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะ มื้อนี้แซ่บๆ นะคะ ข้าวเที่ยงนะคะ กินกับตำบักถั่วค่ะ พักเที่ยงนะคะ กลับบ้านมากินข้าว ตำถั่ว ตำถั่วหมกหน่อไม้ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นอาหารเจทั้งหมดนะคะ ตำถั่วก็เป็นตำถั่วเจนะคะ อุ๊ย แคบนี่ก็เป็นเจนะคะ หมกหน่อไม้ก็เจนะคะ เมนูเจทั้งหมดนะคะ เป็นอาหารเจทั้งหมดนะคะ ตำถั่วเจแซ่บๆ นัวคือกันพี่น้อง หมกหน่อไม้ก็แซ่บ หมกหน่อไม้ก็แซ่บค่ะ ใส่ชุดทำงานนะคะ เพราะว่ามื้อนี้พักเที่ยงแล้วนะคะ พักเที่ยงมากินข้าวค่ะ พักเที่ยงมากินข้าวอยู่บ้านค่ะ กรอบ กรอบมาก นัวๆ ถั่วพู ไปตลาดโต้รุ่งมานะคะ พ้อคุณตาคนหนึ่งนั่งขายอยู่ ตะลิโตน ตะลิโตนเลยซื้อลาว โอ้โห หมกหน่อไม้ <laughs> หมกหน่อไม้ก็แซ่บนะคะ เป็นหมกเจนะคะ เราจะใส่โปรตีนเกษตร ใส่เห็ด ใส่อะไร ใส่เต้าหู้ ก็แซ่บคือกันนะคะ เมนูอาหารเจก็อร่อยเหมือนกันนะคะ มาเด้อผู้ใดกินเจ มากินนำกัน <laughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ แคบหมู แคบเจ กินกับตำถั่ว ข้าวเหนียวติดมือค่ะ ข้าวเหนียวติดมือ นึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ มันก็ติดมือค่ะ นึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ มาเด้อพี่น้อง แซ่บคัก เทิงฮ้อน <laughs> อย่าว่ากันนะ ฮ้อนก็ฮ้อน ถั่วพูก็อ่อนๆ แซ่บค่ะ ถั่วพูก็แซ่บๆ หมกค่ะ หมกค่ะ หมกหอมๆ ค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ เดี๋ยวนางสิฟ้าวกินข้าวแล้วก็ฟ้าวไปทำงานนะคะ เดี๋ยวจะบ่ทันเวลานะคะ พักเที่ยง ช่วงนี้พักเที่ยง มากินข้าวนะคะ เดี๋ยวสิบ่ทันเวลา เดี๋ยวสิบ่ายโมงก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย <laughs> กินข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ